สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ วันจันทร์ที่เจ็ดเดือนกุมภาพันธ์ พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะคะ ค่ะสำหรับเช้าวันนี้นะคะเด็กๆก็จะได้เรียนวิชาภาษาไทยนะคะ แล้วก่อนที่เด็กๆจะได้เรียนนะคะ คุณครูก็จะให้เด็กๆนะคะได้ปฏิบัติ ร่วมกันร้องเพลง สวัสดีวันนี้พบกันนะคะ เพราะว่าเราเจอกันวันแรกของสัปดาห์ใช่ไหมคะ อ่าเดี๋ยวให้เด็กร่วมกันร้องเพลงสวัสดีวันนี้พบกัน ร้องไปพร้อมกับคุณครูนะคะ แล้วให้แสดงท่าทางประกอบเพลงด้วยนะ สวัสดีวันนี้พบกัน สุขใจพันฉันได้พบเธอ โอลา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  โอลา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  สวัสดีวันนี้พบกัน สุขใจพันฉันได้พบเธอ โอลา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  โอลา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  ค่ะเวลาเราเจอกันตอนเช้า เด็กๆต้องกล่าวคำว่าอะไรคะ สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ ใช่ไหมคะ ค่ะ แล้วสำหรับวิชาภาษาไทยในวันนี้นะคะ คุณครูนะคะก็จะให้เด็กๆนะคะ ได้ร่วมกันร้องเพลงพยัญชนะกอไก่ถึงฮอนกฮูกนะคะ
กอไก่กอไก่ขอไข่อยู่ในเล้าขอขวดของเราขอควายเข้านาขอคนขึงขังขอระฆังข้างฟ้างองูใจกล้าจอจานใช้ดีชอชิงตีดังชอช้างวิ่งหนีสอโซ่ล่ามทีชอช้างคู่กันยอหญิงโสภาดอชดาสวมแพลนตอประตักหุนหันทอทานเข้ามารอง โทนางมันโทหน้าขาวทอผู้เฒ่าเดินย่องนอเนนไม่มองนอเด็กต้องนิมนต์ต่อเต่าหลังตุงทอทุงแบกคนทอทหารอดทนทอทงคนนิยมนอหนูควักไขว่บอใบไม้ทับถมปอปลาตากลมพอพึ่งทำรังฟอฝาทนทานพอพานวางตั้งฟอฟันสะอาดจังพอสำเภากลางใบ มอม้าคึกคักยอยักษ์เขี้ยวใหญ่รอเรือพายไปลอลิงไต่ราวว่าแหวนลงยาสอสลาเงียบเหงาสอฤษีหนวดยาวสอเสือดาวคะนองหอหีบใส่ผ้าโลจุลาท่าเพียวห้องออ่างเนืองนองหอนกฮูกตาโต สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาฝึกท่องพยัญชนะไทยทั้ง สี่สิบสี่ ตัวกันนะคะ
ค่ะสำหรับตัวพยัญชนะนะคะที่เด็กๆได้เรียนมาแล้วนะคะว่ามีตัวไหนบ้างนะคะ แล้วเดี๋ยวคุณครูก็จะให้เด็กๆนะคะได้อ่านออกเสียงตัวพยัญชนะตามคุณครูอีกครั้งนะคะ งองู จอจาน บอใบไม้ ปอปลา สอฤาษี กอไก่ ขอถุง พอสำเภา พอพาน ฟอฟัน ลอจุฬา นอหนู ฉอชิง ดอเด็ก ตอเต่า คอคน ทอทหาร พอมณโฑ หอหีบ ลอลิง สอเสือ ชอเชอ ยอหญิง ตอผู้เฒ่า นอเนน วอแหวน ทอธง รอเรือ ออ่าง ฮอนฮูกนะคะ เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาคุณครูก็ได้ให้เด็กๆฝึกเขียนพยัญชนะตัวออ่างกับฮอนฮูกแล้วนะคะ อันนี้คือตัวพยัญชนะที่เด็กๆได้เรียนมาแล้วนะคะ และในวันนี้นะคะคุณครูก็จะให้เด็กๆนะคะได้ฝึกเขียนตัวพยัญชนะคอควาย เด็กๆรู้จักควายไหมคะ ควายตัวสีอะไรเอ่ย ควายตัวสีอะไรลูก สีดำใช่ไหมคะ มีเขาไหมคะ อ่า ควายมีเขาด้วยนะ ควายตัวสีดำชอบ ควายเนี่ยจะชอบอยู่ในที่มีโคลนใช่ไหมคะ โคลนที่สกปรกมาก เด็กๆเดินลงไปเล่นโคลนได้ไหม ไม่ได้นะคะ แล้วอาหารของควายเด็กทราบไหมว่าคืออะไรคะ คืออะไรลูก อาหารของควายก็คือหญ้านะคะ เดี๋ยวให้เด็กๆอ่านออกเสียงพยัญชนะคอควายตามครูนะคะ คอควาย คอควาย อ่านตามครูอีกครั้งนะคะ คอควายนะคะ อันนี้คือพยัญชนะคอควายนะคะ แล้วเดี๋ยวคุณครู ก็จะให้เด็กๆนะคะ ได้ดูวิธีการเขียนตัวพยัญชนะคอควายนะคะ
คอควาย เขียนหัวกลม ลากลงมา แล้วลากเส้นโค้งขึ้นไปเป็นหลังคา แล้วลากเส้นตรงลงมา คอควาย เขียนหัวกลม ลากลงมา แล้วลากเส้นโค้งขึ้นไปเป็นหลังคา แล้วลากเส้นตรงลงมา คอควาย เขียนหัวกลม ลากลงมา แล้วลากเส้นโค้งขึ้นไปเป็นหลังคา แล้วลากเส้นตรงลงมา
ค่ะเด็กๆก็ได้ดูวิธีการเขียนตัวพยัญชนะคอควายไปแล้วนะคะ แล้วตัวต่อไปนะคะที่เด็กๆจะต้องฝึกเขียนนะคะ ก็คือ ตัวพยัญชนะสอศาลานะคะ เพราะว่า พยัญชนะคอควายกับสอศาลาเขียนเหมือนกันต่างกันที่สอศาลานะคะ ก็จะมีหาง ลากลากหางขึ้นไปข้างบนนะคะ นิดเดียวนะคะ เดี๋ยวให้เด็กๆได้อ่านออกเสียงตามคุณครูนะคะสอศาลา สอศาลา ให้เด็กๆได้อ่านออกเสียงตามครูอีกครั้งนะคะ สอศาลา นะคะ อันนี้คือพยัญชนะสอศาลาใช่ไหมคะ เอาไว้ทำอะไรคะ สอศาลาเอาไว้นั่งพัก นะคะ นั่งพักผ่อนนะคะ เวลาฝนตก เด็กๆก็สามารถที่จะเข้าไปนั่งพักผ่อนได้นะคะ อ่าแล้วเดี๋ยวคุณครูก็จะให้เด็กๆนะคะ ได้ดูวิธีการเขียนตัว พยัญชนะสอศาลานะคะ มาดูกันค่ะ
ศาลา เขียนหัวกลม ลากลงมา แล้วลากเส้นโค้งขึ้นไปเป็นหลังคา แล้วลากเส้นตรงลงมา แล้วเติมหางด้านบน ศาลา เขียนหัวกลม ลากลงมา แล้วลากเส้นโค้งขึ้นไปเป็นหลังคา แล้วลากเส้นตรงลงมา แล้วเติมหางด้านบน ศาลา เขียนหัวกลม ลากลงมา แล้วลากเส้นโค้งขึ้นไปเป็นหลังคา แล้วลากเส้นตรงลงมา แล้วเติมหางด้านบน
ค่ะเด็กๆก็ได้ดูวิธีการเขียนพยัญชนะสอศาลาไปแล้วนะคะเมื่อกี้นะ เมื่อเด็กๆดูแล้วเด็กๆว่าเขียนง่ายหรือว่ายากคะ คุณครูว่าน่าจะไม่ยากนะคะ และในวันนี้นะคะ คุณครูก็ได้ให้เด็กๆนะคะ ฝึกเขียนตัวพยัญชนะคอควาย พยัญชนะสอศาลานะคะ เด็กๆดูไหมคะว่า เด็กๆสังเกตดูไหมคะว่า ลักษณะการเขียนเหมือนกันต่างกันที่สอศาลานั้นเขียนเหมือนคอควายนะคะ แล้วก็สอศาลาจะมีหางขึ้นไปนิดเดียวนะคะ ลากหางขึ้นไปนิดเดียวนะคะ เข้าใจหรือยังคะ วันนี้คุณครูได้ให้เด็กๆฝึกเขียนตัวพยัญชนะอะไรนะคะ อ่ะเดี๋ยวให้เด็กๆได้อ่านออกเสียงตามครูอีกครั้งนะ พยัญชนะคอควายนะคะ ตัวต่อไปนะคะ สอศาลานะคะ เมื่อตะกี้คุณครูได้ให้เด็กๆดูวิธีการเขียนไปแล้วนะคะ และในวันนี้คุณครูก็จะมีแบบฝึกหัดให้เด็กๆทำด้วยนะ แบบฝึกหัดคัดไทยนะคะ หน้าที่ยี่สิบสามอ่าหน้านี้นะคะ หน้าที่ยี่สิบสามให้เขียนตัวพยัญชนะคอควายนะคะ คอควาย แล้วก็ตัวพยัญชนะสอศาลานะคะ หน้านี้นะคะ คัดไทยให้ทำหน้าที่ยี่สิบสามนะคะ แล้วก็มีอีกหนึ่งเล่มนะคะ เขียนตามรอยประเหมือนกันนะคะ หน้านี้ ให้ทำแบบฝึกหัดหน้าที่ยี่สิบเจ็ดนะคะ เขียนพยัญชนะตามรอยประคอควาย สอศาลา แล้วก็พยัญชนะคอคนนะคะ ตัวพยัญชนะคอคนเนี่ยเด็กๆก็ได้ฝึกเขียนไปแล้วด้วยนะคะ เพราะว่าลักษณะการเขียนคล้ายกันต่างกันที่คอคนนะคะ การเขียนพยัญชนะคอคนเนี่ยจะมีหัวหยักเหมือนคอควายนะคะ ส่วนคอควายเนี่ยพอเราม้วนหัวกลมๆลงลากลงมาลากขึ้นไปแล้วก็โค้งใช่ไหมคะ แต่คอควายเอ่อแต่คอคนนะคะ ลักษณะการเขียนคล้ายกันม้วนหัวกลมๆลากลงมาลากขึ้นไปโค้งแล้วก็หยักลงมานะคะ หยักสองหยักนะคะ เข้าใจหรือยังคะ อันนี้คือแบบฝึกหัดพัฒนาภาษาไทยเล่มที่สองนะคะ ให้ทำหน้าที่ยี่สิบเจ็ดนะคะ วันนี้คุณครูได้ให้เด็กๆฝึกเขียนตัวพยัญชนะตัวไหนนะ พยัญชนะตัวคอควายกับสอศาลาใช่ไหมคะ ถ้าเด็กๆเข้าใจแล้วนะคะ เด็กๆก็ลงมือทำแบบฝึกหัดได้นะคะ แล้วพบกันใหม่ในวันต่อไปนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ